โห
ไป คลิกขวาเบิร์ดหัวมัน
มันเทียสี่
แล้วก็ตีซ้ำตีธรรมดาซ้ำนี่นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ยเดินดีๆไม่ต้องยืนแค่
เฮ้ยจะกลางคืนแล้วนะเว้ยจะ4 ทุ่มแล้วเฮ้ยระวัง
เฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหกิ๊กแม่งพามาหลายสิบตัวนี่หว่า
แม่งเยอะเยอะเป่งได้ เยอะมาก
เราไม่โดดสูงเราอย่าไปกลัวมาก
เฮ้ย ผมว่าใช้ Temporal ลื่นกว่า ใช้ Temporal ลื่นกว่าพลังงาน
เติมยาแล้วตอนนี้
สำหรับ Anti Rising โอ้โหโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยตีได้เปรียบ ตีตรงนี้ได้เปรียบเออ
พยายามคลิกขวาคลิกขวาโอ้โหโคตรเยอะ
เออ
วิ่งมาลากใครก็ไม่ได้อีกอ่ะ
เออ เออ เออเฮ้ย
ไอ้ห่าแล้วโอ้
มาดิ
โห ไม่เทียบ
มาดิ มาดิ เฮ้ยมีตัวใหญ่ด้วยว่ะติ่ง
เฮ้ยมีใครแล้วมันกรี๊ดแล้วมีใครละ
เฮ้ยติ่งมัน
ไม่ใช่ธรรมดาละ
มาเรื่อยๆอ่ะ
มีตัวกรี๊ดมีตัวกรี๊ดเหมือนเดิม ทางผู้หญิงทางผู้หญิงครับ
ทำไมกิ้งติดสถานะโค้งคำนับคืออะไรวะ
หา
มาอีกแล้วสินะ
ต้องกินวิตามินซี
เป็นไรอ่ะ
ต้องกินวิตามินซี
โค้งคำนับอะไรวะ
ก็แบบเหมือน หมดแรงอ่ะต้องกินวิตามินซีไปยาเขียว
ไม่มี โหแม่งโคตรเยอะเลยว่ะติ่งอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่างนี้ต้อง อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยชิบหายแล้วติง
หาผู้หญิงกรี๊ดได้เจอ อย่าลืมเติมยาด้วย
เร็วติงเร็ว
กระโดดสูงตัวกระโดดสูงก็อย่าลืม <laughs> พูดโดนเดียว โนอีกแล้ววันนี้โนอีกแล้ว
โหดูดิ
นี่นะหนูนี่นะ
<laughs> ไหนว่าได้ยินเสียงแต่หาตัวไม่เจอเจอไหม อ๋อนี่ไง
เอ้ยเมื่อกี้ปรับ temporal แล้วทำไมมันยังไงนี่อยู่วะ
โอ้ นี่ไงโอ้โห
อันนี้ลดดิลด หมดยัง อุ้ยแสงจากปืนเดี๋ยวเติมยาก่อน มาเด็กกระโดดขึ้นมาเด็ แน่จริงอ่ะ
น้องเขากรี๊ดเยียบเลยจัดยาก่อน
อืม อือ อือ อือ
น้องกรี๊ดของเขียวอ่ะข้างล่างอ่ะ
อือ
น้องเขียว
<laughs> กรี๊ดอีกแล้วอ่ะ
โดนน้องเขียวกรีดใส่ วิ่งกันให้แหลก
ปั๊มเวล วลปั๊มเวล ปั๊มเวลโอ้ยโอ้ย
ตายอะโดนลุมตายอะน่ะ
ปั๊มเวล ปั๊มเวลปั๊มเวล หนีหนีไปไหนอะดูดิมันหนีอะ
เฮ้ยมีหนีด้วยอะ
เออแม่งหนีเออ
เอีย ยิงไส้แตกหมดอะ
มันหนีอะแบบว่าพอเพื่อนตายมาวิ่งหนีเลย
เฮ้ย มาดิ มาดิ
เออ เออ
หัวเหรอ
ไปหวดมัน
ฮะ
ไปหวดมันฮะไปหวดมันไปหวดมัน
หัวมา
ไปหวดมัน
เลยมาเลย
ไปหวดมัน
มาเลย มาเลย
มัน
เออ อย่างนัวอย่างนัว
หมดไหม
อย่างนัว
นี
ตีหัวต้องตีหัว
่ นี่เอ้ย
ตีหัวตีหัว ขาที่ขาเออ
เฮ้ยเฮ้ย
มา มา
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มามึงอะ
หัวขึ้นอีกเรื่อยๆเออ
มาดิเฮ้ยทำไมมันอะไรวะเนี่ย
มา
ฮะ หมดยัง
โอ้เต็มอ่ะ
ศพเต็มเลยเฮ้ย ติงมันไอมันค้างวะเนี่ยมันเยอะจังอะ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
มาเรื่อยๆเกิดกรีดอ่ะ
กินยาก่อนกินยาก่อน
ตายห่า
ยัดยาก่อนทีนึง
เฮ้ย
เออ เออ
ติดเชื้อแล้วอ่ะ
เออ เดี๋ยวไหนเออติดแล้วนี่หว่า